นะเนื่องจากว่ามีสายไฟ นะอยู่บริเวณนั้นนะฮะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะ
ตรงนั้นตรงนี้สวยเสือก็เสือต้องมาทางนี้
นี่คือฐานนะฮะฐานที่รองรับธาตุ บรรจุอัฐินะฮะ ซึ่ง เมื่อสองวันที่แล้วนะฮะก็มีการ เทปูนนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นการ ปูพื้นนะฮะพื้นกระเบื้องนะสี น้ำตาลอ่อนนะฮะ ชิ้นส่วนน่าจะมีหลายชั้นเนาะนะ อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งหรือว่าชิ้นแรกนะ ชิ้นส่วนที่สองนะฮะ ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะฮะตรงจุดนี้ก็จะมีการ เขียนชื่อเนาะนะครับ ลง หินอ่อนนะครับแล้วก็นะเอามา ติดนะครับ ซึ่งจะมีนะแผ่นรองนะฮะ นะแล้วก็จะมีอยู่ช่องหนึ่งนะฮะที่ นะมีรูอยู่นะฮะหรือว่ามีช่องนะครับ น่าจะเป็นที่ นะใส่ นะภาชนะที่จะบรรจุอัฐินะฮะ อีกชิ้นหนึ่งเนาะนะที่จะใส่เข้าไปใน ตัวธาตุเนาะนะหรือองค์ธาตุนั่นเองนะฮะ จะเห็นว่าจะต้องมีการกำหนดทิศทางนะฮะ ว่าจะให้หันไปในทางทิศใดนะฮะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่ห้านะครับ ชิ้นที่ห้าเนี่ยนะฮะจะมีลักษณะคล้ายระฆังนะฮะ
อย่าลงอย่าลงยังวะ ลงมาทำไมอยู่เนี่ย เออเอาบนอยู่นี่น่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยลงเด้อ
เนื่องจากว่า
เบาเบาเบา เรียบ
ธาตุนั้นม
อีกนิดนึงี นิดนึง
ลักษณะเป็นทรงกลมนะฮะ
เออเอาลง
เห็นทางเจ้าของนะผู้คุมงานเนี่ยบอกว่า
ลง
จะ
โอเค
ต้องใช้นะความระมัดระวังและก็พิถีพิถันในการติดตั้งนะ จะดูยากกว่าทรงเหลี่ยมเนาะ องศาจะต้อง ไปตามนะทิศต่างๆนะให้ เกิดความสวยงามครับ ทางร้านเองก็จะมีการถ่ายภาพนะ การส่งงานด้วยเป็นระยะระยะนะฮะ ชิ้นส่วนที่หกนะฮะ
เป็นยอดนะ สำหรับเจ็ด
ใส่ยอดแล้วนะฮะ
โอ้สมบูรณ์
ชิ้นที่เจ็ดนะก็จะเป็นยอดของ พระธาตุเนาะนะครับ นะบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นเจดีย์บรรจุอัฐินะหรือจะเรียกว่า พระธาตุนะบรรจุอัฐินะฮะก็ได้หมดเนาะ
ก็มี พวงมาลัย
เอาเอาเอาฟางออกก่อนหรือเปล่า ยิ้มเฮ้ยสายยน สายยน ยิ้มไปเช็คหน่อย
เมื่อติดตั้ง เสร็จแล้วนะก็จะมีการนำ พวงมาลาสักการะ ขึ้นประดับนะฮะ
รอบเดียวก็พอ เอาอยู่ เอาไปน่ะ โค้งไปสองชั้นไปเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เออ
นะ โอกาสอันดีนะที่พวกเราในนาม FC TP นะยูทูบเบอร์และลุงพลป้าแตนนะ ได้ทำบุญ นะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญด้วยกันนะฮะ
ลบสองลบ
เป็น นะปัจจัยจากการร่วมบุญนะของ
นี่นี่ม้วนไปอันนี้
นะ คุณผู้ชมทั่วโลกเนาะนะฮะที่ร่วมบุญกันเข้ามานะผ่านช่อง YouTube ต่างๆนะครับ
ไม่ไม่ต้องเอาลงไม่ต้องขึ้นเอาลงมาข้างล่างมาข้างล่าง
รวมถึงวันนี้เราก็จะนะเป็นเจ้าภาพหลักนะฮะ
มาข้างล่าง เออ
ในการสวดอภิธรรมหลวงปู่ลันดีศีลสุโธนะอดีตเจ้าวาดวัดป่าห้วยบง นะวันที่หกนะฮะพรุ่งนี้ก็ นะวันที่เจ็ดนะฮะแล้วก็จะมีการ ชาปนกิจ
ให้มันย้อยนิดนึง
นะครับในวัน
ปรับระดับให้มันเท่ากันได้ไหม
ที่สองกรกฎาคมนะช่วงเวลาประมาณนะสิบสี่นาฬิกานะครับ
คล้ายๆออก แต้มเลย เซตก่อนเซตก่อนค่อยแต้มสีจิ๊บ บอดบนบนน้องบน แต้ม มีอะไร ใส่มาเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ